สวัสดีครับ ขอต้อนรับ FC เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับผม วันนี้มาฉะเชิงเทราตั้งแต่เช้าฮะ กะตอนแรกก็จะไปทานข้าวที่อะไรนะ ที่ พัทาราคาเฟ่ พอดีเขาไม่มีกับข้าว มีแต่กาแฟกับ เบเกอรี่ แต่ตอนนี้ก่อนกลับสมุทรปราการก็แวะมาที่ ร้านเดิมนะ ผมจำชื่อร้านไม่ได้นะ ครัวส้มเกี้ยงอะไรนี่แหละ ครัวแม่ส้มเกี้ยงอะไรเงี้ยกับข้าวอร่อยมากครับครั้งที่แล้วมาทานแต่ไม่ได้ทำช่องนะ วันนี้ก็เลย ตั้งใจจะมาทานก่อนกลับบ้านนะครับอ่ะไปกันเลยครับ น่าจะเป็นครัวแม่ส้มเกี้ยงหรือเปล่าครับ มาถึงแล้วมาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว เนี่ย บรรยากาศบรรยากาศ ครั้งที่แล้วมาทานอยู่ครับอร่อยมากครับข้าวอร่อยมาก เปิดบริการ 11 โมงถึง 4 ทุ่มครับ มาถูกแล้ว เดี๋ยวพาไปดูป้ายร้านนะ นี่ครับ ครัวแม่ส้มเกลี้ยง ริมแม่น้ำบางปะกงเนี่ย ครัวแม่ส้มเกลี้ยงครัวแม่ส้มเกลี้ยง วันนี้เมนูเด็ด ยินดีอันนี้เมนูเด็ดเนี่ย ครัวแม่ส้มเกลี้ยง บรรยากาศครับบรรยากาศ ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ ทานข้าวเสร็จก็จะกลับบ้านนะกลับสมุทรปราการนะ พรุ่งนี้ต้องลุยงานนะพรุ่งนี้ทำงานนะ เมื่อก่อนตรงข้างหน้าเนี่ย เมื่อก่อนจะเป็นที่นั่งอะเขารื้อออกครับเขารื้อออก ตอนนั้นผมมานานแล้วนานแล้วหลายปีแล้วนะ โหนานมากแล้วอะตอนนั้นมาที่นั่งชิลกว่านี้เนาะ เออที่นั่งชิลกว่านี้ใช่เขารื้อออกชิลกว่านี้
ว่าจะตัก ตอนนั้นอะ
ต้มส้มปลาทูฮะ
ต้มอะไรปลาทู
เออต้มส้มนี่แหละต้มส้ม
ไม่ใช่
นี่แหละใช่
เขาเรียกเลยเหรอ
นี่แหละแล้วก็นี่ สุดยอดมากแล้วเนี่ย น้ำลายผมไหลแล้วตัวเนี้ย ปูปลาร้าเนี่ย สุด ครับทานข้าวก่อนกลับสมุทรปราการครับ เนี่ย ต้มส้มปลาทู ชื่อร้านแม่ส้มเกี้ยง วันนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมมานะเพราะว่า ร้านนี้กับข้าวอร่อยมาก ร้านแม่ส้มเกี้ยง นี่ก็ส้มตำ ส้มตำส้มตำ ปีกไก่ทอด ทานข้าวเย็นที่ ร้านแม่ส้มเกี้ยงริมแม่น้ำบางปะกง คือน้ำหัว บอกเลยว่า ไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เช้าอ่ะ กินแต่ขนมปังกับกาแฟ อร่อยมาก อ๋อเนี่ยหมดแล้ว
มีอะไรเฉียงเฉียง
ต้มส้มปลาทูนะ น้ำซุปจะเหมือนปลากระพงนึ่งมะนาว แล้วก็หมึกไข่นึ่งมะนาว น้ำซุปอันเดียวกันนะ เนี่ย อร่อยมากเปรี้ยว เปรี้ยวนำ อันนี้อะไรชูชี
ใช่ชูชีปลาเนื้ออ่อน
นี่ชูชีปลาเนื้ออ่อนจะเป็นปลาตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวให้ดูเป็นปลาตัวเล็ก เนี่ยครับเป็นปลาตัวเล็ก เนี่ยเป็นปลาตัวเล็ก มากินข้าวด้วยกันนะครับ
เอาดิ
เสร็จยัง อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมาก อร่อยมากครับอร่อยมาก ส้มตำเผ็ดมากเลย แฟนเขาสั่งเผ็ดอีกแล้ว ปีกไก่ทอดครับปีกไก่ทอด กับข้าวน่าจะครบแล้วนะครับ มีต้มส้มปลาทู ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน ปีกไก่ทอดแล้วก็ส้มตำปูปลาร้าแบบเผ็ดๆ อร่อยมาก ปีกไก่ทอดก็น่าทาน ปีกไก่ทอด ขอบคุณนะครับพี่ๆ FC ที่เข้ามาชมคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องนี้อร่อยแน่ด้วยนะครับ คลิปนี้ เจอกันแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ พี่ๆทุกท่าน งวดนี้ไม่ถูกหวยนะ ถูกกินนะ ถูกกิน เจอกันคลิปหน้าครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยครับ เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม